สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องฝนค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ได้ทำการทดลองค่ะ การเกิดฝน เด็กๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า จะมีอุปกรณ์และขั้นตอนการทดลองอย่างไร เราไปพบกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองครั้งนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย น้ำแข็งค่ะ แก้วน้ำพลาสติกพร้อมฝา และน้ำร้อนค่ะ เราไปชมขั้นตอนการทดลองการเกิดฝนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะได้ทดลองการเกิดฝนนะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือน้ำแข็งนะคะสองคือแก้วน้ำนะคะ แล้วก็พร้อมฝาปิด หรือเด็กๆอาจจะนำขวดน้ำนะคะมาตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สามนะคะ น้ำร้อนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำร้อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำร้อนนะคะ อาจเกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เทน้ำร้อนเข้าไป พอประมาณนะคะเมื่อเทน้ำร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปในแก้วนะคะ ก็วาง หลังจากนั้นเราก็จะมาสังเกตนะคะ สังเกต ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะคะ เริ่มเกิดเม็ดฝนนะคะ เห็นไหมคะ ไอน้ำจากน้ำร้อนนะคะ เมื่อไปโดนความเย็นจากด้านบนนะคะ ก็จะเกิดเป็นหยดน้ำนะคะ น้ำก็จะหยดลงมา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถหาอุปกรณ์ และให้คุณพ่อคุณแม่ พาเด็กๆทดลองดูนะคะ เด็กๆจะได้สนุกกับการทดลองการเกิดฝนในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ